สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีสิงห์ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตา ของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ การอ่านไพ่โดยรวมไม่สามารถตรงกับใครคนใดคนหนึ่งได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกคนใช้สติในการรับชมรับฟัง หากต้องการความแม่นยำ พิมพ์แนะนำให้ไปเปิดไพ่เป็นการส่วนตัว กับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่เราเชื่อใจนะคะ และเช่นเดิมไม่ได้แบ่งแยกสถานะ แต่พิมพ์จะเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ The Lover Six of Cups สองดาบ เก้าดาบ ทำไมล่ะ อ๋อ ไพ่เจ็ดถ้วย โอเค เพื่อนๆราศีสิงห์ ก่อนอื่นเลย ใครมีคนเก่า ใครมีสถานะความสัมพันธ์ของแฟนเก่าคนเก่า เขาจะกลับมาหาคุณนะคะ อืม แต่ว่าดูคุณยังไม่พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเลย เพราะความเจ็บปวดยังหลงเหลืออยู่นะ ยัง ยังไม่ลืมในการกระทำที่ไม่น่ารัก ก่อนหน้านี้เราเคยเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดในความสัมพันธ์ของเรานะคะ ไม่เด็ดขาด ไม่ให้ใครกลับเข้ามาทำร้ายในชีวิตตัวเองเด็ดขาด ไม่รู้จะให้โอกาสยังไง บางทีให้โอกาสไปก็รู้สึกว่ามีความแบบไม่เชื่อใจ มันจะเป็นความหวาดระแวงไปแล้ว ถ้ากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งก็ไม่ ก็ไม่พ้นที่จะต้องคิดมาก ไม่อยากตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่นอนไม่หลับ ที่จะต้องคอยคิดระแวงอยู่แล้ว เช็คนู่นเช็คนี่อีกแล้ว อืม เป็นแบบนั้นนะคะ ครั้งหนึ่งคุณ คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เขามีหลายคนน่ะ จบคนนี้ก็มีคนนั้น จบจากคนนั้นก็ไปอีกคน มันเป็นแบบเรื่องที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเลือก แบบเป็นตัวเลือกให้เขาอะอยู่ตลอดตลอด เราเป็นคนขี้หึงด้วย ไม่ยอมด้วยนะคะ ที่จะแบบมีมีแฟนร่วมกับใครอยู่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องมีหลายๆคนในเวลาเดียวกัน เราเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ และรู้ทันคน มี sixth sense มีมีแบบมีญาณสัมผัสพิเศษนะคะ คือเรารู้สึกได้ในสภาวะที่มันเปลี่ยนไป หรือเรารู้สึกได้ในสิ่งที่มันจะมาทำร้ายจิตใจเรานั่นแหละ ค่อนข้างที่จะจับได้ง่ายมากๆ เวลาที่ถูกนอกใจประมาณนี้นะคะ ได้ทำให้ตัวคุณเมื่อจบความสัมพันธ์มาแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียว หรือว่าคุณอยากที่จะแบบปกป้องตัวเองอะ คือถ้าเข้ามาใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วมีท่าทีที่จะทำให้คุณหวาดระแวงหรือสงสัยอะ คุณไม่เอาอีกแล้ว เพราะสิ่งที่คุณคิดตอนนี้คือคุณดูมีความสุขมาก คุณมีความสุขมากกว่าตอนที่คุณมีความสัมพันธ์มีคนรัก เพราะคุณไม่ต้องคิดมาก คุณดูแต่งตัวเก่งขึ้น คุณดูดีขึ้น ดูมีออร่ามากขึ้น ดูมีเงินเก็บ ดูหรือหรือแบบใช้เงินอย่างมีความสุข ใช้ชีวิตแบบมีความสุขมากขึ้น คุณเลยรู้สึกว่าถ้าใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วดูไม่ตอบโจทย์ก็คือไม่เอาอีกต่อไปแล้ว ประมาณนี้นะคะ โดยเฉพาะคนเก่าถ้ากลับมาง้อคุณเนี่ย มีโอกาสไหมมี แล้วง้ออยู่ด้วยก็มีนะคะ คือตามง้ออยู่ด้วยก็มีตอนนี้ แต่รู้สึก แต่รู้สึกว่าเพื่อนๆราศีสิงห์ยัง ยังเซโนอยู่ ยังแบบว่าเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งเข้ามาตรงตอนนี้ประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยติดอยู่อย่างหนึ่งตรงที่แบบมันก็ยังไม่ได้ไปถูกใจใครหรอก มันก็ยังแบบอาจจะถูกใจเขาอยู่นี่แหละ แต่ความกลัวในใจเรา ความหวาดระแวงในใจเรา มันก็ยังมีมากกว่าอยู่นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่มีใหม่ แล้วก็ยัง ยังเก่าก็ยัง ยังไม่เอา ยังไม่แน่ใจ ยัง เอ่อ ยังไม่กล้า อืม ประมาณนี้นะคะ นี่คือเรื่องราวไพ่พื้นดวงสิบใบของเพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ ซึ่งใครที่อยู่ในภวังค์นี้ ภาวะนี้ มุ่งมั่นทำงาน ทำเงิน ดูแลตัวเองอยู่ไปก่อนนะคะ เราจะมาดูไพ่อีกสิบใบของฝั่งตรงกันข้าม ไม่ว่าใครจะเข้ามาใหม่ หรือจะเป็นคนเก่า ขอให้ไพ่เปิดออกมานะคะ แล้วก็ไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างตัวฝั่งของคุณกับฝั่งของเขานะคะ ไพ่สิบถ้วยเปิดออกมาไพ่ The Empress คนที่มาเข้ามาในชีวิตคุณนะ คนใหม่อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิมาแล้วก็ได้นะคะ คือคนที่เขาอาจจะมีครอบครัวมาแล้ว หรือเคยหย่าร้างมาแล้วประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายประมาณนี้ เป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ เป็นคนในรูปแบบแบบ เอ่อ เรียกว่าภาระในชีวิตเขามากมาย ต้องรับผิดชอบ ดูเหนื่อย อืม ใช้ชีวิตแบบเหนื่อยๆ เป็นคนทางไกล เป็นคนทำงานเยอะ เดินทางเกี่ยวข้องกับการทำงานอยู่บ่อยๆนะคะ เอ่อ มีแบบ เรียกว่า วางแผน ชีวิต ในเรื่องของ การใช้ชีวิตแบบจริงจัง การแบบเอาตัวรอด อืม ไม่ได้คิดเรื่องความรักเยอะเท่าไหร่นะคะ เออ คุณอาจจะได้คนแบบนี้เข้ามาเป็นคู่ของคุณ คนที่มีตำหนิ คนที่แบบ อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว ผ่าน เอ่อ การแต่งงานมาแล้ว ผ่านการที่แบบ หรือคนที่ คนแบบ ยังไงล่ะ คนที่แบบ อยู่กันเป็นครอบครัวมาแล้ว ถึงจะมีน้องไม่มีน้องก็ตามอะ ประมาณเนี้ย คือเหมือนเขาใช้ชีวิตร่วมกันแบบยาวนานมาแล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญแบบอาจจะไม่ใช่เนื้อคู่ซึ่งกันและกันน่ะ แล้วเขาก็ได้มาเจอคุณที่เป็นแบบเป็นคู่ของเขานะคะ ขึ้นมาเป็นคู่กันนะ อืม เป็นคนทางไกล เป็นคนต่างชาติได้นะคะ อ๋อ อาจจะได้พบเจอกันผ่านการเดินทาง ถูกส่งมาเพื่อกันและกันเป็นคู่จริงๆนะคะ เพื่อนๆราศีสิงห์ ไพ่เขาดีมาก โห ไพ่ดีมาก เขาจะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ นะคะ คนที่จะเข้ามา เป็นคนใหม่ที่แบบ เรียกว่าเป็นรักจากอดีตชาติของคุณเลยอะนะคะ คือ อดีตชาติจริงๆ เป็นคู่ที่แบบเป็นคู่แท้กันที่ตามกันมาจริงๆ แล้วถึงเวลาที่จะได้มาพบมาเจอกัน ดีใจกับพลังงานมากๆนะคะ ซึ่งเป็น เรียกว่าคือนานมากๆกว่าจะได้เจอกัน แล้วคนนี้เป็นคนที่สร้างตนสร้างตัวมานานพอสมควรกว่าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เขาค่อนข้างทำงานหนักทำงานเยอะนะปัจจุบันเขาก็ยังเป็นอยู่นะคะ เอ่อ เป็นนักธุรกิจได้ มี เอ่อ มีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ หรือเป็นหุ้นส่วนอะไรประมาณนี้ แต่เขาทำงานที่ เอ่อ ทำงานเยอะ นะคะ รับ รับหน้าที่หนักๆ งานยุ่งประมาณนี้ เดินทางบ่อยๆ งานของเขานี่ต้องเดินทางอยู่เสมอๆ หรือเป็นคนต่างชาติอย่างที่พิมพ์บอกได้นะคะ เขามาพบเจอคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาเพราะ judgment judgment กับ lover แล้วก็หกถ้วยเป็นรักที่มาจากอดีตชาติได้ด้วย ไม่ใช่ได้แหละ ใช่เลยนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานนะทุกคน มันเป็นไพ่ที่แบบ เขาจะมาสร้างตัวตนกับคุณ จะมาสร้างครอบครัวคุณอีกครั้ง แล้วจะมามอบความสำเร็จให้กับคุณอีกครั้ง คนคนนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเขาเป็นคนขยัน ขยันมากๆ ซึ่งตัวคุณจะมีโอกาสได้พบเจอเขาอย่างแน่นอน อาจจะเป็นคนมีอายุหน่อยนะคะ เอ่อ แล้วก็ เอ่อ อายุเยอะกว่าคุณหน่อยนะ อาจจะบ้างานนิดนึงนะ แต่เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่ ที่แบบคุยแล้วมัน มันไม่เหนื่อยใจ อืม มันไม่ต้องตามติดหรือเรา ระแวดระวังในเรื่องของอะไรแบบนั้น เรื่องมือที่สองที่สามอะไรแล้วนะคะ เพราะคนนี้จะโฟกัสที่ การสร้างตัวตนการทำงานมากกว่า เวลาคุณอยู่กับเขาในความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะแบบ เขาจะดูแข็งกร้าว ดูจริงจังในหน้าที่การงาน แต่เขาจะดูอ่อนโยนกับคุณ เขาจะยอมคุณนะคะ เขาจะใจดีกับ กับคุณ กับครอบ กับครอบครัวประมาณนี้ ดีใจด้วยที่คุณจะได้พบเจอคนที่ดีๆเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Oracle ขยายเพิ่มเติมกัน เพื่อนๆลัคนาราศีสิงห์ไพ่ Strength เป็นไพ่ของลัคนาราศีเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีเป็น ราชาอะไรประมาณนี้ อืม ซึ่งเป็นคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าคุณจะได้คนขยันทำมาหากินเข้ามานะคะ ในชีวิต แต่ว่าเจอกันก็ค่อนข้างนานมากกว่าจะเจอกัน บางคนเจอกันในช่วงอายุมากมากๆเลยอะ สี่สิบห้าสิบ อะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ อืม เจอกันในช่วงที่แบบ ต่างคนต่างผ่านเรื่องราว ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากพอสมควร ทำงานหนักมามาก หรือเจอความรักที่มันไม่ดีมามากๆ อะไรประมาณนี้นะ แค่อยากได้ความรักที่มันสบายใจ อยู่ด้วยกันแบบ ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิด ระแวดระวังในเรื่องปัญหาความรักเนี่ย อันนี้คุณได้แล้วนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ให้คุณ แต่ปัญหาในเรื่องการทำงาน เอ่อ อะไรเนี้ย อาจจะยังมีต้องมาปรึกษากัน อาจจะยังต้องช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เอ้า อยากออกมาก็ออกมา ความยุติธรรม บางคนทำงานเป็นแบบ ทำงานราชการ ทำงานเป็นเจ้าคน อยู่ในตำแหน่งเป็นเจ้าคนนายคน งานที่จะต้องผดุงความยุติธรรมอะไรประมาณนี้ได้ด้วย หรือตัวเขาเอง ตัวคุณเองก็ได้ที่เป็นคนแบบเดียวกันนะคะ คือ อะไรก็ตามที่มันจะต้องโปร่งใสทุกอย่าง ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแบบตรงไปตรงมา ซื่อตรงนะคะ ไม่ค่อยอยากจะเอาเปรียบใคร ไม่ชอบการถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยเช่นเดียวกัน เกลียดมากคนที่แบบ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ นิสัยคล้ายๆกัน ค้นพบ ได้เจอ สิ่งที่ตัวเองต้องการสักที แล้ว จะบอกว่า เอ่อ เรื่องความรักเนี่ย มันไม่ได้โรแมนติก หรือมันไม่ได้แบบ หวานแหววอะไรแบบต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้น แบบ แบบเยอะแยะนะคะ คือมันจะไปโฟกัสกันในเรื่อง ของ คบกันแบบคนโตๆ คนแบบผู้ใหญ่ไปเลย วางแผนอนาคตแบบเป็นจริงเป็นจังกันไปเลยประมาณนั้นนะคะ จากที่คุณแบบ ไม่สนใจในเรื่องราวของความรักในตอนนี้ คุณเจอคนคนนี้เข้า มันจะกลายเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า ถ้าได้รู้จักแล้วได้คุยแล้ว ดูมีอนาคต ดูสร้างอนาคตด้วยได้ ดูมั่นคง ดูเขาดูแบบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมั่นใจว่าคุณฝากชีวิตกับคนคนนี้ไว้ได้ ประมาณนี้นะคะ มีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน และให้อิสระซึ่งกันและกันในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งจะไม่มีการแบบ ควบคุมกันมากจนเกินไป คือคุณจะอยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ ไพ่ดีมากๆเลยเพื่อนๆราศีสิงห์ ไพ่ดีมากๆนะคะ เป็นความรักที่มันสบายใจอะ เป็นความรักที่หลายๆคนตามหาเลยนะแบบเนี้ย นะคะ อาจจะได้เดินทางร่วมกันบ่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าได้คบกันนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยหลักๆแล้วมันทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือเขาต้องเดินทางไปๆมาๆเนี่ยระหว่างประเทศอยู่บ่อยๆนะคะ เขาเป็นคนต่างชาติก็ได้ หรืองานของเขามันเกี่ยวกับการเดินทางที่พิมพ์บอก อืม ประมาณนี้ หรือคุณกับเขาชอบการท่องเที่ยวรักการท่องเที่ยวก็เป็นได้นะคะ ไปคือได้เดินทางร่วมกันนะบ่อยมากขึ้น แล้วเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และที่สำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกัน คุณจะมีความเชื่อใจและไว้ใจกันเสมอ มันจะเป็นความเชื่อใจที่ถูกสร้างขึ้นมา ด้วยพวกคุณสองคนเอง ที่ มีอะไรจะคุยกันตรงๆ มีอะไรจะบอกกันตรงๆ มันจะสร้างความเชื่อใจกันแบบ เราเรียกว่า เอ่อ มันไม่มีข้อสงสัย และมันไม่มีข้อผูกมัด หรือว่าข้อแม้ว่าแต่จะต้องอย่างนี้นะ แต่จะต้องอย่างนี้นะ ทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัดอะ แบบนั้นมันจะไม่มีนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบ โชคดีอะ ที่คุณได้ความสัมพันธ์นี้มา น่าอิจฉาจังเลยนะคะ มีเป้าหมายที่ร่วมกัน เอ่อ มีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจนมากๆ และที่สำคัญคุณ คุณอยากจะเป็นอะไรคุณก็ได้เป็น คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ได้ทำ เขาให้อิสระคุณเต็มที่ ซึ่งตัวเขาเองเขาก็ได้อิสระจากคุณเช่นเดียวกัน สบายๆนะคะ ดีใจด้วยมากๆเลย ทีนี้เรามาดูไพ่นางฟ้าปิดท้ายกันดีกว่าเพื่อนๆราศีสิงห์ Shy for อุ๊ย จะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คือเหมือนแบบว่า พอเรามีความสุข ความสดใสร่าเริงในตัวเรามันก็จะถูกแบบแสดงออกมา แต่เขาบอกว่าให้เพื่อนๆราศีสิงห์หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือความรู้เพิ่มเติมที่เขาให้หาเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เรียนรู้ที่จะรักให้มันโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจหรือใจกว้างให้มากขึ้นนะคะ ไม่ใช้อารมณ์เหนือปัญหาอย่างที่เคยผ่านมา อาจจะมีคนเคยเป็นนะคะ เพราะคุณเป็นราชินีดาบนะ ซึ่งมันคือคนคนนี้เขาจะมาทำให้คุณได้เรียนรู้การเป็นคนรักที่เขาเรียกว่าสมควรคู่ควรที่จะได้รักดีๆ รักที่มันสบายใจ แล้วเราจะใจกว้างมากขึ้น คือเราจะเราอยู่กับคนแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้น อยู่กับบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลน่ะ ประมาณนั้นน่ะนะคะ คือเราจะดูดีขึ้น เราจะดูมีออร่ามากขึ้น เราจะดูสวยสดใส ดูหล่อ ดูอ่อนเยาว์ คือมากขึ้น คือความสดใสร่าเริง มันมีความสุขกาย ความสุขใจมันก็จะแสดงออกมา ทำให้คุณแบบยังไงอะ คือชีวิตมีความสุขนะคะ แล้วก็คุณน่ะเหมือนถูก ไม่ใช่เหมือนถูก ไพ่เขาบอกว่า นางฟ้า อะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละนะคะ เขาบอกว่าเขาช่วยดึงคุณให้คุณหลุดพ้นจากภาวะที่คุณผ่านพ้นมา หลายคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เป็นแบบนอนไม่ได้ นอนหลับยาก มีปัญหากับการนอน มีปัญหากับการดูแลตัวเอง มีปัญหากับการพบเจอกับสังคม บางคน introvert นะคะ ไม่ค่อยอยากเจอใคร ไม่ค่อยอยากออกไปอยู่ร่วมกับสังคมนานๆ เอ่อ ไม่ชอบแบบ คือรู้สึกรำคาญเวลาแบบคุยกับใครเยอะๆ อะไรประมาณนี้ มันเป็นการที่คุณปิดกั้นตัวตนตัวเอง มันไม่มีความร่าเริงสดใส มันร่าเริงสดใสแหละ ถ้าอยู่คนเดียวเป็นอย่างนั้นไปเลยนะคะ อ่า แล้วบางครั้งก็ชอบคิดมาก พออยู่คนเดียวมากๆ มันก็คิดมาก ฟุ้งซ่าน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปเนี้ยเขาแบบดึงให้คุณออกมาเป็นตัวของตัวเอง ดึงสิ่งที่เป็นตัวที่มันน่ารักที่มันสดใสในตัวคุณออกมานะคะ ให้โลกได้รู้ ให้คนรอบข้างของคุณได้รับพลังงานบวกจากตัวคุณ คุณมีพลังงานดีๆ มันก็จะแผ่ไปยังคนรอบข้าง ให้เขาได้รับรู้ พลังงานแห่งความสุขจากตัวของเพื่อนๆราศีสิงห์ อย่างเช่นว่า เขา มองมาทีไรแล้วก็เอาแต่ก้มหน้าหน้าบึ้งกดโทรศัพท์ หรือเอ่ออยู่คนเดียวเหม่อๆเหมือนคิดลอยๆอยู่แบบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาหรือไม่ค่อย ขี้เกียจพูดอะไรประมาณนี้ดูหน้าบึ้งดูไม่ค่อยยิ้ม ต่อไปนี้พอคุณยิ้มมากขึ้นพอคุณมีความสุขคุณร่าเริงคุณชอบพูดคุย สังคมก็จะมีความสุขไปกับคุณ มันคือพลังงานบวกที่คุณเผยแผ่ไปให้คนรอบข้างนั่นเอง คนรักคู่รักของคุณอยู่ใกล้คุณเขาก็จะมีความสุขไปด้วยด้วย รัศมีของพลังงานที่มันดีๆในตัวคุณเผยแผ่ออกมาให้ทุกคนนั่นเองนะคะ สิ่งนี้เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปลุกตัวคุณขึ้นมาใหม่อย่าง Judgment นะคะ เป็นการปลุก จิตวิญญาณที่เคย จมอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่กดทับเราไว้ไม่ให้เรามี เหมือนไม่ให้เรามี โอกาสที่แบบ โอ๊ยจะพูดยังไง คือเหมือนไม่ให้เรามีโอกาสได้ได้ ต้องใช้คำพูดยังไง เหมือนแบบ เราบางคนเนี่ยชอบใช้ชีวิตในตอนกลางคืนนะคะ อ่า มีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับการใช้ชีวิตกลางคืน กลางคืนไม่นอน มีพลังงานเยอะ ส่วนตอนกลางวันนอน ไม่เจอใคร ประมาณนี้นะคะ คุณก็จะได้ออกมาเจอแสงเดือน แสงตะวันอะไรกับเขามากขึ้น ประมาณนี้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอก คนคนนี้เข้ามามาเปลี่ยนชีวิตของเพื่อนๆมากเลยนะคะ ได้ทั้งความรักที่ดี คนรักที่ดี แล้วก็พลังงานที่ดีให้กับตัวเองมากๆ ได้ท่องเที่ยว ได้พักผ่อนหย่อนใจมากขึ้น ผ่านพ้นอะไรมาก็ตามแต่ในเรื่องราวของความรัก ต่อจากนี้คุณจะดีขึ้น ใครที่เครียด ใครที่ยังเป็นสภาวะซึมเศร้า อยู่ คุณก็จะหายดี คุณก็จะดีขึ้น นอนหลับได้เต็มอิ่ม โดยที่ไร้กังวล ไม่ต้องคิดหวาดระแวงอะไรอีกต่อไปนะคะ ประมาณนี้จบแล้ว อันนี้คือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆราศีสิงห์นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมรับฟัง กดติดตามกดถูกใจ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็ขออยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ในทุกๆลัคนาราศีเลย ชาวสองเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้พบเจอคู่แท้รักแท้ คู่บุญคู่บารมีอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ